กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยไปบ้างด้วยนะคะ
หนึ่งสองสามสี่เริ่มเริ่มเกมแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ป้าหนูลืมถอดหมาป่าออกนะป้าติดตัวหนูไปด้วย
อ่านี่นี่มันด่านอะไรคะเนี่ย โอ้มี monster ด่านน้ำแข็ง
ดันมาแค่หนูเลยปะลึกเลยจ้า
ลื่นปื๊ดเขาให้หา key ใช่ไหมคะ
ค่ะป้าขนหนูสั่นแล้วขนหนูสั่นแล้วหนูจะหอน
ขนสั่นด้วยเหรอคะ
ป้าหนูจะหอนแล้วเพราะหนูมีวิญญาณหมาป่าอยู่ที่ตัวหนู
อ๋อมีวิญญาณมาปล่อยที่ตัว ภารกิจเราคือหา key ใช่ไหม หา key แล้วก็ซ่อนตัว
ป้าหนูจะหอน
นี่ป้าเจอ key ถ้า
คิดว่าแกสิ
ถ้าเจอ key นี่คือจะได้เปิดจะได้คะแนนใช่ไหมคะ
ป้านุกมีของดี
โอ้บอกว่าเปิดแล้ว
ป้ามีของดี
โอ้ได้ห้าสิบ
ป้าสับปะรดอยู่ไหน
สัตว์ประหลาดอยู่ไหนคะ
บอกหนูมา
ลิลลี่มีอะไรลิลลี่มีจัดการสัตว์ประหลาดเหรอคะ
บอกหนูมาหนูอยากลองอาวุธนี้
ป๊าป๊ายังไม่เจอสัตว์ประหลาดเลยตอนนี้ป๊าป๊าวิ่งหากุญแจ
อยู่นะหนูเจอแล้ว ว้ายตายแล้วครับสับปะรดได้หนูก็ตายว้ายตายแล้วครับ
เจอไหมคะ
ว่างกับเราสักกระบง
โอ้ลิลลี่ป๊าป๊าเจอทางออก
ฮะ
ป๊าป๊าเจอทางออก
นั่นมันเรียกหมาป่ายะ
เหรอคะอ้าวสวยแล้ว ไม่ใช่ทางออกเหรอคะ
มาสวยแล้ว
ป๊าสวยแล้ววิ่งลื่นเลยค่ะ
วิ่งลึกแต่หนูเป็นหมาป่า
หมาป่ามาป๊าป๊าจะไปหลบตรงไหนดี
หมาป่าอย่ากัดหมาป่าหนูเป็นหมาป่า
หมาป่ามา
ป้าหมาป่าจะกัดหมาป่ามาโตเลยปั้นเลย
หมาหมาหมาป่า หมาป่าจะกัดหมาป่าได้ไง
เนี่ยหนูเป็นหมาป่าด้วยกัน เขากลับไปคนไปเชื่อใจเขา
เอ้า ป๊าป๊าเปิดประตูออกมาเจอ monster ค่ะ
ไว้ใจแล้วก็ ก็จะบอกเลยให้ดู
หมาป่า
หนูใช้กับดักอยู่ตรงนั้นพอดีเลยหนูรอดตัวไป
<coughs> ป๊าต้องคานเอาชีวิตรอดออกไปก่อน โอ้เขาอุ้มป๊าไปด้วยค่ะ
นี่มาดิ ไป
ลิลี่ลี่ช่วยป๊าหน่อยลิลี่ช่วยป๊าหน่อยชุบชุบชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยชุบทีโอวิ่ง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 มาแล้วครับวิ่ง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 หลบวิ่งหลบวิ่งหลบลิลี่วิ่งหลบ
ชุบชุบชุบ ชุบชุบชุบ วิ่งวิ่ง วิ่งแหลกวิ่งแหลก
วิ่งแหลกลิลี่วิ่งแหลกเข้าไปไหนเอาลิลี่วิ่งกลับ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 ไปทางโน้นเราวิ่งกลับไปทางโน้น
ดูดิฟไปกินดูดิฟ
ใส่เกียร์หมาเลยใส่เกียร์หมาเลยดิบดิบ
ไม่รอรีบมาเลย
ลี่มายังเอาขี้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 
ประตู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 ประต
ไหน ไหนไหนในประตูอยู่ไหนู ไหนในประตูอยู่ไหน
ประตูปะกี้ยังนี่
อันนี้ประตูทางออกเหรอคะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เราต้องไปช่วยเพื่อนก่อนไหม ไปช่วยออกเลยออกอ้าว
นี่แหละคนที่ออกเร็ว
คนที่ออกเร็วเหรอคะ อ๋อมีคนมีคนหาเจอประตูทางออกแล้วเราก็ออกมาเลยใช่ไหม
ใช่ออกไปเลย
โอ้ status Escape ป๊าป๊า escape ออกไปแล้ว unlock ป๊าป๊า unlock ได้สามเนี่ย
แต่ด้วยของเล่
ลิลลี่ unlock ได้หนึ่ง
อ๋อทำไม
ลิลลี่วิ่งเปิดประตูได้แค่หนึ่งเหรอคะ ป๊าป๊าวิ่งเปิดประตูสามดอกเลย <laughs> ป๊าป๊าโหดจัด
เอี้ย ประตูสามดอกโอ้ my god
โอ้ my god congratulations you escape เหรอคะคุณสามารถหนีออกมาได้แล้วเหรอเดี๋ยวดู status อ๋อเขาพยายามที่จะเปิดประตูให้ได้มากที่สุดลิลลี่ป๊าป๊าเข้าใจจุดประสงค์ของเกมแล้วคนที่เปิดประตูได้มากที่สุด คนนั้นถึงจะได้คะแนนอันดับหนึ่งถึงจะได้คะแนนเหรียญเยอะ ใช่ไหมจุดประสงค์ของเกมคืออย่างนี้โดยที่
ไม่ใช่
โดยที่ยังต้องมีชีวิตรอดด้วยนะ
ใช่ต้องมีชีวิตรอด
ใช่ประเด็นสำคัญคือต้องมีชีวิตรอด
ถ้าคือไม่มีชีวิตรอดมันจะบอกเลยให้ไม่มีตังค์
อ่าเนี่ยยี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดโอ้มีคนเปิดประตูได้แปดบานนะลิลลี่ แล้วเขายังมีชีวิตเขาหนีออกไปได้ด้วย เขาเปิดประตูได้แปดบานนะลูก เดี๋ยวเกมหน้าเกมหน้าเดี๋ยวเราเปิดประตูให้แข่งกันนะให้ได้เยอะๆเลยนะ
เปิดประตูถ้าป๋าถ้าถ้าใครคนหนึ่งถ้าป๋าเป็นหนูขอห้ามฆ่าเลย
เปิดประตูทุกบานเลย เดี๋ยวป๊าป๊ามาช่วยใช่ใช่เดี๋ยวป๊าเดี๋ยวป๊าป๊ามาช่วย
ห้ามฆ่าเลยถ้าฆ่าเลยเล่นมีกับดัก
นี่มีกับดักด้วยเหรอคะ
ใช่
อืม
<coughs> ทุกด่านหนู
สามสองหนึ่งศูนย์โอเค
หนูจะบอกแล้วหนูจะบอกค่ะ
อุ้ยป๊าป๊าได้เพชรยี่สิบอันเพราะป๊าป๊าเปิดประตูได้เยอะ ป๊าป๊าได้ที่ห้าลิลลี่
ฮะ
ป๊าป๊าได้ที่ห้า
ของเล่
คนนี้ได้ที่หกต่อจากป๊า
บัตโตเลยบัตเลย
เอาใหม่เอาใหม่เราเอาด่านไหนดี เดนนอมอีกเหรอ อันนี้อันนี้อันนี้ลิลลี่หรือเปล่าเนี่ย
ด่านแรนดอม
อ๋อลิลลี่จริงด้วยเอ้ยลิลลี่เขาเขาไปเอาด่านเหมือนกันอะ
นานน้องแค่ด่านสุ่มสุ่ม โอเคไป
ไป เราไปหมดแหละเราจะเอาเพชรใช่ไหมเราจะเล่นเอาเพชรแบบป๊าป๊าเข้าใจวิธีการเล่นแล้ว
โอเคป้าเปิดกุญแจหากุญแจแล้วก็เอากุญแจนะดอก
โอ้ยมีหมาป่ามีหมาป่า
มาเปล่าเหรอ
บู werewolf werewolf
werewolf werewolf อยู่ไหน werewolf อยู่ไหนหนูจะยิงไส้แตก
Werewolf were
werewolf อยู่ไหนจะยิงไส้แตกให้ไหน
ลิลลี่ไม่ได้อะไรมาลิลลี่ได้ของมาเหรอ
หนูซื้อปืนมา
ลิลลี่ซื้อปืนมาเลยเหรอคะ ลิลลี่จะโหดเกินไปแล้วเอ้ย werewolf หมาป่ามาลิลลี่ลิลลี่หมาป่ามาทางป่าหลบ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 
หนูอยากยิงไส้ ไหนไหน มา มาหามาหาหนู ไหนอยู่ไหน
ไปแล้วค่ะ
ปะโต้เลยปั้นเลย
ลิลลี่ป๊าป๊าเปิดประตูมา
เราจะมาเจอเลย
เจอหมาป่า
วัด
ป๊าป๊าเปิดประตูที่สองอ๋อ
บัดตัวตลกตัวตลก
โอ้ป๊าป๊าเจอป๊า ป๊าเจอตัวตลก
ตัวตลกเหรอ มาดูนี่ซะก่อนหนู มา
จ๋า ป๊าป๊าเปิดประตู
เอฟเค มือลั่นมือลั่นมือลั่นมือลื่น
มือลื่น
ปลาเช็ดกระบุ้ม
ป๊าป๊าเปิดเจอแต่สัตว์ประหลาดทั้งนั้นเลยค่ะ
ดูนี่ซะก่อนหนูพาพวกมาหาเพื่อน
อุ้ยหลบหลบหลบมาป่ามา ไปยัง
เก็บกุญแจกันไม่ทัน
ไปยัง
เว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งลง
วิ่งแตกเลยทีนี้
อุ้ยมีมีมีคนวางกับดักด้วย
เฮ้ย มันวิ่งแตกเลย
ลิลลี่วางกับดักเหรอใครใครวางกับดักคะ ลิลลี่วางกับดักได้เหรอ
ไม่ได้หวังหนูยิง
ทำไงถึงจะวางกับดักได้คะ
คือเราต้องไปซื้อกับดักค่ะ
เราไปซื้อกับดักมาด้วย
ป้าหนูหนูวิ่งแหลกเลยตอนหนูเจอ
โอ้โหแย่แล้วป๊าป๊าเปิดเอาสัตว์ประหลาดออกมาอีกแล้วค่ะ
ปะโตป้า
ป๊าป๊านี่ตัวเทพเลยตัวเทพในการเปิดสัตว์ประหลาดเลยบอกให้
แม่เจ้าเปิดสัตว์ประหลาด เขาเรียกว่าแม่เจ้าเปิดสัตว์ประหลาด
แม่เจ้าเปิดสัตว์ประหลาดเลยโอ้สัตว์ประหลาดอีกแล้วค่ะ
ทุกคนนี้หนูจะได้
ทุกคนครับ
หนูก็เปิดสัตว์ประหลาดเหมือนกันค่ะป้าดวนดวนชวดกันเลย
ว้าว monster monster มาเพียบ monster มาเพียบ
หนูก็เหมือนกันค่ะมอเตอร์มาเพียบ
อ้าวลิลลี่วิ่งมาเจอปลาแล้วว้าว monster อีกแล้วลิลลี่หลบก่อนไหม
ไม่ไม่ใช่มอเตอร์ยักษ์ยักษ์
มันคืออะไรคะเนี่ย
นี่มันมอเตอร์อีเตอร์
ว้าว
ป้าหนูกลับบ้านก่อนแหละ
ป๊าป๊าหลบก่อนลิลลี่หลบบอกไปแล้วเหรอคะ เวลาเวลาเวลายังไม่หมดเลยลิลลี่ เราต้องรอเวลาหมดก่อนอ๋อหนึ่งคนมีสามหัวใจ สามารถล้มได้สามครั้ง เดี๋ยวถ้าลิลลี่ล้มป๊าป๊าจะไปช่วยลี่
พี่อ๋อจะล้มแล้วจ้าซาโบยง
<laughs> โดนอะไรคะ
อย่าวัดตาวัดตาได้โดนโดน
ไอ้เนี่ย ป๊าป๊าไปช่วยแล้ว
เดี๋ยว
เฮ้ยทำไมเขาเข้ามาเอาปลาในในตู้ได้อ่ะ
เขาสามารถเปิดตู้ได้ด้วย
เขาสามารถเปิดตู้ได้ด้วยเหรอคะ เอาป๊าป๊านึกว่าหลบอยู่ในตู้แล้วเขาจะไม่เอาปลา
เขาจะดวนดวงเขาเรียกว่า
ตัวตลกตัวตลก
มีหมีมาด้วย
เอาถ้าเราถ้าเราเดินอยู่ถ้าเราเดินอยู่เขาจะจัดการเอ้ยถ้าเราคานอยู่เขาจะจัดการเราไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้
ป๊าป๊ากำลังคานอยู่
คานไปเถอะ
นี่ลิลลี่
ไปไปไหน
ใครไม่รู้วิ่งอุ้มปลามา
ใครนี่ผมเหลือง
พี่ผมเหลืองพี่ผมเหลืองอย่างเทพเลย
เอาหนูก็ผมเหลือง
ได้
เสื้อสีอะไร
เขาวิ่งหลบไปแล้วค่ะ ว้าพี่ผมเหลืองโดนแล้ว
พี่ผมเหลืองแล้วหนูหนูออก
พี่ผมเหลืองโดนแล้วลิลลี่วิ่งออกไปแล้วใช่ไหม
ออกเร็ว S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 
ส่งส่งสัญญาณ เอส โอ เอส เอส โอ เอส เอสโอเอสช่วยดิช่วยดิ
เฮ้ยพี่พี่เขาพี่เขา
หิวหน่อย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 
คำเอารู้คำดูถูกอย่ามาเป็นเชื้อไฟพักนั้นให้มัน เอาคน
อ้าวพูดไม่ออกเอาไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ วิ่งแหลก
เร็วเร็วตูน
วิ่งแหลกสิบ ทางออกทางออกทางออกอยู่ไหน
มาขึ้นไปข้างบน ข้างบน
นี่ไงทางออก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 โอ้
ป้าลอยอ่ะป้าลอยเข้าไป
โอ้โหออกในเวลาพอดีเป๊ะเลยค่ะห้าสิบป๊าป๊าได้ที่สามลิลลี่ป๊าป๊าได้ที่สาม
อะไร
ป๊าป๊า unlock ยังโหดเลยเจ็ดประตูเลยค่ะ
จิบประตูอะไรรีบจิบจิบประตู
ป้าไม่ได้ดูมันเดิดเด้งออกมาเลยเอาแล้วเลือกดำแบบไหนคะ random เลยเหรอคะ เอาทุกคนเลือก map สุ่มหมดเลยอะทำไมถึงเลือก map สุ่มเหมือนกันมันจะได้เยอะเหรอ
ไม่เยอะ อันนี้
ไปกัน ไหวไหวไหวเบาๆกินน้ำกินน้ำกัน นี่เราอยู่ตรงไหนกันคะเนี่ย เอ้า มันเด้งออกมาลิลี่
นี่
มาแล้วค่ะ
ไม่มี
ไม่รู้อะไรแต่ป้าเก็บกุญแจก่อนหนึ่งอัน ป้าเก็บกุญแจแล้วหนึ่งอัน
เราได้สัญญาณโอ้โหกุญแจแหลก
กุญแจไม่รู้ใครเราเปิดก่อนเลย เราเปิดหมดไม่สนใครลิลี่ลิลี่โดนเหรอคะ
ไปเลยตุย โดน
ลิลี่ลิลี่อยู่ตรงไหนป๊าป๊ามาช่วยแล้ว
ไปผมเหลือง
เอาผมเหลืองวิ่งอุ้มลิลี่ไปแล้ว
ป้า
จ๋า
ป้า เร็วๆเนี่ยอยู่เนี่ยอยู่นี่แล้วทุบเลย
ลิลี่อยู่ตรงไหน เอาปะลิลี่วิ่งได้แล้วนี่วิ่งเลยวิ่ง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 ค่ะวิ่งค่ะวิ่งค่ะไปต่อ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 มาที่มาแล้วมาที่มาแล้ววิ่งต่อไปต่อไปต่อ ไปต่อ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 
เอืออีแล้ว ตาเร็วๆชอบเลยชอบเลยขนาด
ป๊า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 วิ่งไปก่อนป๊าป๊าวิ่งไปก่อน ป๊าป๊าวิ่งไปก่อน
ไปไหน
ป๊าป๊าวิ่งไปก่อนไปก่อนป๊าป๊าไปหากุญแจไปหากุญแจไปหากุญแจก่อน
จะไปไหน
ป๊าป๊าไปหากุญแจก่อน
จะไปไหนไปไหน
ป๊าเจอหมาป่าอยู่ข้างนอกลิลี่
โอเคปิดประตูได้
ป๊าเจอ
มาไปก็ได้ อะไรนะ
ป๊าป๊าเจอหมาป่าอยู่ข้างนอกลิลี่โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god
บ้าหนูจะมีติดบัก
มีติดบั๊กด้วยเหรอ
แม่อยู่ด้านบน
เอาไปไปค่ะวิ่งไปวิ่งไปค่ะวิ่งไป ปลดล็อกก่อนปลดล็อก ปลดล็อกประตูตรงไหนเนี่ยไม่มีไม่มีประตูเลยสักอันให้ป้าปลดล็อก
ป้า ข้างนอก
ต้องข้างนอกเหรอคะ
ป้าหนูเจอประตูทางออกอยู่ข้างนอก
ไหนไหนป๊าป๊ามาแล้ว
ดูข้างนอกออกไปข้างนอก
เฮ้ยแย่แล้วแย่แล้ว
หนูจะดูพ้นทางข้างหลังให้ป้าหนูจะหาตัวป้าก่อน
ลิลลี่กดออกไปแล้วเหรอ
ออกไปแล้ว
ทำไมป๊าป๊ายังหาทางออกไม่เจอเลยอะ
อยู่ข้างนอก
อยู่ข้างนอกเลยเหรอคะ
อยู่ข้างนอกไปตรงระเบียง
กระโดด
กระโดดกระโดดไปมุมมุม กระโดดกระโดด
อ๋อป๊าป๊าป๊าเจอป๊าเจอ
บอกว่าให้กระโดดก็คือกระโดด
ได้ค่ะได้ค่ะ
เราจะไม่สับประหลาดอะไรแบบนี้
นี่ไงป้ายป้ายทางออกอยู่ตรงนี้
ป้าทางออกอยู่ข้างนอกไม่อยู่ตรงนู้น
อยู่นอกนอกเลยใช่ไหมคะป๊าป๊ามาแล้วป๊าป๊าวิ่งตามมาหาทางออกแล้ว มันจะหมดมันจะหมดเวลายัง
นี่ไงมันจะประตูประตูเอ๋
อ๋อนี่มัน
ก็บอกแล้วประตูประตูทางออกไม่อยู่ข้างนอกไม่ใช่หนู
ป๊าป๊าวิ่งออกมาแล้วเนี่ยป๊าป๊าวิ่ง
นี่ไม่ใช่ออกเลย
ว่าลงทางเหรอคะเนี่ย
ลงทางแน่
โอ้เบบี
ข้างนอกนู่นน่ะข้างนอกข้างนอก
โอเคค่ะฝนตก
ไปไปข้างนอกบอกว่าให้ไปข้างนอก
วิ่งวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วเนี่ยปั๊ม
ไม่ใช่ข้างนอก
นี่ไงทางออกอยู่ตรงนี้นี่
ดู
ป๋าเจอแล้วป๋าเจอแล้วทางออกเนี่ย
ดูเร็ว
เร็วเร็วเร็วเลยใช่ไหม ขอเปิดอีกประตูหนึ่ง
ไม่ได้ ก็เรียกสัตว์ประหลาดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหนูไม่ช่วยนะ
โอ้เบบี
ก็บอกเลย
ไอ้นี่คืออะไร
มันคืออะไร
มันคืออะไร
เออไว้ตรงนั้นไว้ไว้ตรงนี้
ไว้ตรงนี้ใช่ไหมเอาไว้กันเพื่อนนะ อุ้ยได้ห้าสิบด้วยค่ะ หมายถึงอะไรป๊าป๊าป๊าช่วยเพื่อนอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้ป้าเข้าประตูเถอะไม่ต้องยุ่งเข้าประตู
โอ้ลิเลฮูลา
ป้าเข้าประตู
เดี๋ยวป๊าป๊ายืนก่อนสิบยี่สิบเก้ายี่สิบแปด
เข้าประตู
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหกลิ
เข้าประตู
ลิลลี่เข้าไปยัง
เข้าไปตั้งนานแล้ว
ป๊าป๊าเข้าไปยี่สิบเอ็ดเดี๋ยวป๊าป๊ารอสิบเก้าแปดเจ็ด
ไม่ดูเร็วไม่ดูชุ
สิบแปดสิบเจ็ดสิบหก
งานขับแล้วชิวๆดีกว่า
มีคนวิ่งมาแล้วลิลลี่สิบสามสิบสอง
เร็วเร็ว
สิบเอ็ดสิบโอ้พอพาหมีมาด้วยลิลลี่ดูสิ
ป้าเร็ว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 
เจ็ดหกห้า สี่สามสองหนึ่งศูนย์โอ้
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยกดไลค์ด้วยนะคะ